กระบวนการการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 ที่ประทุขึ้นในรอบนี้ นับว่าเป็นสถานการณ์ที่หนักหนาสาหัส นอกจากจะไม่มีท่าทีทุเลาลงแล้ว กลับยิ่งทวีความรุนแรง หนักหน่วง และสร้างความหายนะใหญ่หลวงไปทั่วโลก ไม่มีประเทศใดจะไม่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อร้ายในครั้งนี้ หลายๆครอบครัวต้องพบเจอกับการสูญเสีย โควิด ไม่ยกเว้นเพศและวัยใด มันไม่รักเด็ก ไม่รักคนแก่ ไม่มีความปราณีมอบให้ แม้แต่คนที่น่าสงสารที่สุด ไม่มีใครให้คำตอบได้ว่า เหตุการณ์นี้จะสิ้นสุดลงเมื่อใด ผู้คนยังคงต้องหาเลี้ยงชีพ เด็กๆยังต้องเรียนหนังสือ ห้องเรียนที่ไม่มีเด็กๆ ถูกปิดล็อกกุญแจ ทั้งคุณครู นักเรียน ตลอดจนผู้ปกครอง ต้องปรับวิธีการเรียนการสอน การดูแลบุตรหลาน ด้วยวิธีการใหม่ๆ ภายใต้ความรุนแรงทบทวีต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านโนนสะอาดผาสุข ได้วางแผนจัดการเรียนการสอนให้แก่นักเรียน หลากหลายช่องทางอย่างเป็นระบบ 2. ครูประจำชั้นสำรวจ วิเคราะห์ความพร้อม และความเหมาะสมของชั้นเรียน เกี่ยวกับวิธีการ ความเหมาะสมของช่วงวัย ในแต่ละชั้นเรียน โดยยึดหลักความแตกต่างระหว่างความพร้อม และช่วงวัยของนักเรียนเป็นสำคัญ ทุกเวลาและทุกสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน ครูดำเนินการสอนตามความพร้อม และวิธีการที่เหมาะสมสำหรับนักเรียนแต่ละช่วงวัยดังนี้ ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึง 3 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ใช้วิธีการสอนแบบ on hand โดยครูผู้สอนนัดหมายผู้ปกครอง นักเรียนให้มารับใบงาน ส่งงาน ติดต่อประสานงานและระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ใช้วิธีการสอนแบบ on hand ควบคู่กับวิธีการสอนแบบออนไลน์ ครูนัดหมายนักเรียนให้มารับใบงาน ส่งงาน โดยครูและนักเรียนติดต่อนัดหมายทางกลุ่มไลน์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ใช้วิธีการสอนแบบออนไลน์และ on demand ทั้งนี้ยังเสริมด้วยใบงาน ใบความรู้แบบ on hand ครูนัดหมายนักเรียนให้มารับใบงาน ส่งงาน ผ่านช่องทางกลุ่มไลน์หรือ Facebook คณะครูสนทนาปรึกษาแลกเปลี่ยนวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นและหาแนวทางปรับปรุงแก้ไข เพื่อหาแนวทางในการขับเคลื่อนกระบวนการจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดกับผู้เรียน
ผลการจัดการเรียนการสอน นักเรียนส่วนหนึ่งให้ความร่วมมือและสนใจใฝ่รู้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ยังพบปัญหาในการจัดการเรียนการสอนรูปแบบต่างๆ ดังนี้ การสอนแบบ on hand นักเรียนบางส่วนไม่ให้ความร่วมมือในการมารับใบงานและส่งใบงาน นักเรียนกว่า80%อาศัยอยู่กับปู่ ย่า ตา ยาย ผู้สูงอายุ ซึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับด้านสุขภาพ ความรู้ ความจำ ไม่สามารถสอนเนื้อหาหลักสูตรในปัจจุบันให้แก่บุตรหลานได้ การสอนออนไลน์ on demand นักเรียน50%ไม่มีความพร้อมในด้านการจัดหาสื่อ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนออนไลน์ เช่น สมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ สัญญาณอินเทอร์เน็ต บางคนมีความพร้อมในด้านอุปกรณ์ แต่ขาดความรับผิดชอบในการเข้าเรียน และความรับผิดชอบต่อภาระงานที่ได้รับมอบหมาย อย่างไรก็ตาม โรงเรียนบ้านโนนสะอาดผาสุข ได้พยายามติดตามกระบวนการในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้วิธีการต่างๆ ที่มีความหลากหลาย เพื่อให้การจัดการเรียนการสอน เกิดประสิทธิภาพสูงสุดกับผู้เรียน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 และอุปสรรคนานับประการ การวัดผลและประเมินผล ครูผู้สอนมีการวัดผลและประเมินผล โดยวิธีที่หลากหลาย เป็นธรรม รัดกุม โดยยึดและคำนึงถึงข้อจำกัด ด้านความพร้อมและความแตกต่างของผู้เรียนเป็นสำคัญ ในส่วนของการวัดผลและประเมินผลในภาพรวมนั้น จะดำเนินการเสร็จสิ้นเมื่อสิ้นภาคเรียนหรือสิ้นปีการศึกษา แม้ไวรัสเกรี้ยวกราดไม่อาจลด แต่วัยเรียนทั้งหมดไม่อาจร่น หากไวรัสหมายขย้ำให้จำนน ทุกแห่งหนจะเป็นห้องของวัยเรียน โควิด-19 ยังอยู่กับเราสู้ไปด้วยกันนะคะ